สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ transformer อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว Megatron นะครับ เป็นงาน ko นะครับ งานจีนนะครับ มีวัสดุเป็น die-cast บางส่วน หลังๆงานจีนก็จะทำออกมาได้สวย นี่คือกล่องนะฮะ นี่ ให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่า ก็จะแปลงเป็นหุ่นนะครับ หุ่น Megatron นะครับ มีไฟตรงจุดนี้นะครับ มีไฟที่ตานะครับ แล้วก็แปลงร่างได้นะครับ อ่า เป็นรถถังนะครับ อ่า นี่โดยคร่าวๆนะครับ ส่วนใหญ่โมเดลหุ่นพวกนี้ผมจะไม่ค่อยแปลงนะครับ ส่วนใหญ่จะซื้อมาแล้วก็ให้เขายืน เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน ส่วนใหญ่งานพวกนี้ก็จะไม่ได้ค่อยแปลงนี่ นี่ก็คือเป็นใบที่ใช้ในการแปลงร่างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียด ส่วนใหญ่หุ่นทุกตัวถ้าซื้อมาก็จะมีขายกับซื้อมาเก็บ ถ้าเก็บผมจะไม่ค่อยแปลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะยืนเป็นหุ่น สวยๆนะครับ นี่คือฐานของเขานะครับขออนุญาตแกะดูนะ อุปกรณ์ที่เขาให้มานี่ก็จะมีตัวนี้นะครับ ดูเนื้องานนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนออชอบดูเนื้องานเป็นหลัก แล้วก็ยืนนี่ ดูครับ งานสวยนะครับ รายละเอียดเห็นไหมครับ งานจีนสมัยนี้สวยนะครับ ซื้อมานี่อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อย ตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่โดยรวมนะครับ สวยอยู่นะครับอันนี้อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ถัดไปเป็นตัวหุ่นโอ้หนักพอสมควรเลยครับ นี่คือตัวหุ่นนะครับ มันก็จะตัดดัดจัดท่าได้นะครับ ถ้าเราอยากให้ยืนยังไงนะครับ เราก็จะจัดท่าก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมันจะมีการจัดท่าจัดอะไรได้นะครับ เอ่อ ดูระบบนี่ ตัวนี้เหมือนจะมีไฟ เดี๋ยวผมหาปุ่มกด มันจะมีปุ่มกด เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่า นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นปุ่มกด เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มกดเขา แล้วก็ที่ตาเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มกด เดี๋ยวดูดูนะฮะ เดี๋ยวนะ แต่ไฟมันจะ เออ มันจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ ถ่านอ่อนนะครับ นี่อ่า นี่นะครับ จุดขยับแข็งอยู่นะครับเนี่ยแข็งมากเลยฮะแข็งครับ จุดขยับก็แข็ง ตรงนี้นะครับ ที่จุดตรงนี้เขาจะมีกลไกของเขานะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งนี่ แล้วก็ถอดออกนี่ฮะ เราสามารถที่จะตรงนี้มันก็จะปรับได้ ก็จะมีจุดล็อกของเขา นี่เห็นไหมฮะ นี่คือจุดล็อกของเขา นี่ แล้วก็จะมีช่วงตรงนี้ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ อืม นี่ฮะบางคนบอกว่ามันอ่อน คือมันจะเป็นจังหวะปรับ แล้วเราก็ลงนี้ก็มาล็อกนะครับ ขานี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะมีจังหวะเขา ตัวนี้สวยนะครับ ยืนนี่ เราก็อยู่จังหวะก่อนว่าได้ไหม ถ้าได้เราก็ล็อกนะครับ ก็จะต้องเอียงไปข้างหลังหน่อยนะ นี่ นี่ นี่จะประมาณนี้ นี่ เอ่อ ตรงนี้ต้อง ต้อง ต้องถอยไป เพื่อที่เขาจะได้ยืนสวย นี่ ตรงนี้มัน เห็นไหมครับ ตรงนี้แข็งนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวปิด เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็นตัวปิด ปิดเขานะครับ เดี๋ยวนะ อึ๊บ อ่า อ่า โอเค ปิด อ่า โอเค ปิด แล้วก็ปิด นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมยืนให้ดู สวยนะครับตัวนี้ แข็งเลยครับ เราก็จัดท่าก็ได้ นี่ อืม เห็นไหมครับ อืม เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะ จะได้ไปดูนะนี่ นี่ ตรงหัวเขาก็สามารถจะขึ้นมาได้ นี่เห็นไหมครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่แล้วดูดูลายดูเนื้อของไอ้นี้นะครับ ผมเป็นคนชอบเอ่อให้โมเดลยืนเฉยๆ โดยดูเป็นแบบ detail รายละเอียดนะครับ งานสวยนะครับ เห็นไหมครับ มีการไล่ฟันเฟืองอะไรต่างๆ ส่วนตัวชอบนะครับ อาจจะมีบ้างงานจีนตำหนินะครับ แต่โดยคร่าวๆ หุ่นมีน้ำหนักทุกตัวนะครับ พวกนี้จะมีชิ้นส่วนของ die-cast นี่ดูนะครับ เนื้องานก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ สวย พอเราจัดท่าเขาได้นะครับ ก็จะยืนสวย ตัวนี้ความสูงประมาณเลยนะครับ ถ้าจัดอย่างนี้ ดูนะครับ เกือบเกือบสิบห้านิ้วเกือบเกือบนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหลัง การทำไอพ่นรายละเอียดเห็นไหมครับ สวย ลงสีส่วนตัวผมชอบนะครับแบบนี้นะครับอ่าผมไปดูเป็นรายละเอียด detail นะนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้แปลงนะครับ แปลงเพราะว่าผมชอบซื้อมาแล้วก็จัดท่าจัดท่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยืนปกติ ส่วนอันไหนถ้าเราขายเราก็จะเช็คให้ลูกค้าแล้วเราก็แพ็คลงกล่องนะครับ โอเคนะครับ อันนี้สำหรับ Megatron สนใจสอบถามทางเฟซได้นะครับ สวัสดีครับ